ยายทองเขาทำอะไรนะ นะครับเนาะ เดี๋ยวดูโอ้ยายหนูไปก่อนนะครับ ขอแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งเด้อน้องมูลทักทายแทนพี่ด้วย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เยี่ยวก่อน เข้าห้องน้ำก่อน มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ สู้ๆกันไปนะครับ สู้ๆกันไป สู้ๆกันไปนะครับ <coughs> ผมเอาข่าวมาลงได้ผู้ติดตามแล้วแต่ แล้วผมลบหมด มาทำแบบของตัวเอง ไม่มียอดวิวเลย <laughs> ใช่บาวอ่าบาวีดเนาะเฮาไปเกาะกระแสเขาเนาะเฮาต้องตัดต่อเป็น เฮาต้องตัดตัดต่อให้เป็นตัดต่อให้เก่งเฮ็ดให้เป็นนะครับ เนาะ อ่าเฮาก็เรียนรู้กันไปเฮาบ่ฮู้เฮาบ่จักเฮาก็เอาของเฮาบ้านๆเลยเนาะ พ้อหยังก็ถ่ายเป็นคลิปมาให้หมู่เบิ่งถ่ายคลิปช็อตเออก็ยังดีเนาะ ถ่ายเป็นคลิปหยังก็ได้นะครับเฮา ถ้าเฮาเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับเฮาจะไปเอา <coughs> ไปอัปโหลดคลิปคนอื่นมา เฮาต้องมาแต่งมาเติมมาเสริมมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับได้นะครับ เนาะมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ ถ้าเฮาเอามาแบบบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับเฮาโดนเลยนะครับติดลิขสิทธิ์เลยนะครับ ดังนั้นอย่าเสี่ยงคือผมอย่าหาทำเด้อ พี่น้องเดี๋ยวเขาจะลบเดี๋ยวเขาจะเอาผิดลิขสิทธิ์ถ้าบ่เอาผิดลิขสิทธิ์เขาก็เอาผิดเนื้อหานะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะบ่เปิดสร้างรายได้ก็บ่เข้าไปเปิดกดปุ่มสีเขียวนะครับ พี่เปียนุชนั่งรถไฟไปไหนครับ นั่งรถไฟไปไหนวันวันนี้นะครับ พี่เปียนุชนะครับ นั่งรถไฟไปเที่ยวนะครับ พี่เปียนุชเนาะ กับสู้ๆครับสู้ๆสู้อยู่แล้วเนาะบาวิทเนาะกว่าจะทำใจได้นะกว่าจะทำใจได้ สามเดือน มีน้องอะไรล่ะมาบอกเนาะน้องจะมีน้อง อยู่คนหนึ่งมาบอก ลูกหยาสวัสดีครับ รู้จักกับลูกหยาก็มาห้าปีหกปีแล้วนะครับ ลูกหยา ก็รู้จักกันนะครับขอบคุณนะแต่ พ่อไม่ได้ไปหาลูกหยาเลย ไม่ได้ค่อยได้ไปเลยไม่ได้ค่อยได้ไปหาหยาเนาะโดนๆยังไปนะครับ ลูกหยาก็เป็นคนหนาฮักนะครับซอยสอบซอยคนคล้ายๆกับมุนมูนนะครับ ไผไปบ้านให้ประแจเบิดนะครับ ไม่ได้คิดว่าผู้ใดเอาบ่เอาเนาะ ให้เบิดนะครับ แบบผมนะครับบ้าวิทย์เอาก็ได้นะครับ เพื่อสะดวกหมู่จะไปหาเนาะผมจะใส่ให้มันบ่ผิดดอกครับ มันบ่ผิดดอก มันบ่ผิดผิดแต่ว่าเขาจะวางลิงก์ตัวเองบ่ได้เด้อ ใส่ให้เบิดเลยนะครับบ่ต้องห่วงนะครับแต่ผิดกับผิดที่ผมนะครับ แต่ผิดกับผิดที่ผมนะครับพี่ยู่จะลงโทษผมนะเป็นคนใส่ประแจให้จะหักชั่วโมงผมไปกะยานะครับ จะเฮ็ดอิหยังกะยานะครับ เพราะว่าแม้แต่ถนนยังมีทางด่วนคิดเอาเด้อพี่น้อง แม้แต่ถนนยังมีทางด่วนนะครับ นับประสาอะไรที่ จะเก่งกว่าคนนะครับ YouTube เราก็มีทางลัดเหมือนกันนะครับ ก็คือการวางลิงก์นะครับวางลิงก์ให้กันนะครับเนาะ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณน้องมุนโมนนะครับ ทำไมมันหมุนติ้วติ้ว นะครับเป็นแป๊บเดียวเห็นไหมจะถึงชั่วโมงแล้วเนี่ย